ีพุทธศักราช2328ข้าศึกจัดทัพใหญ่9ทัพไพรลคนึ่งแสนเศษหมายตีกรุงรัตนโกสินทร์ให้แตกสลายแต่ครั้งนั้นทัพสยามได้ต่อสู้ข้าศึกอย่างชาญฉลาดจนได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่ที่โลกต้องจารึกไว้สงคราม9ทัพมหาวีรกรรมปกบบป้องเมืองของคนไทยที่ข้าศึกพ่ายแพ้ยับเยินที่สุดในประวัติศาสตร์หันำท่านส่กรารแสดงละครแสงสีสงคราม9ทัพต่อ วัชลศึกทุ่งลาดยาสุดยิ่งใหญ่อลังการในบรรยากาศสนามรบของสถานที่จริงณทุ่งลาดยาอุทยานประวัติศาสตร์สงครามก้าวทัพจังหวัดกาญจนบุรี17-25กุมภาพันธ์พบนักแสดงคุณภาพพร้อมกองทัพช้างทัพมาร่วมแสดงอย่างสมจริงที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วยเทคนิคแสงเสียงทันสมัยตื่นเต้นตื่น,ต,นตาและร้าใจทุกนัดจองบัตรได้แล้ววันนี้ที่สำนักงานจังหวัดกาญจ,จนบุรีจัดโดยกระทรวงลาโหา โดยกองทัพบกร่วมกับกระทรวงพลังงานและจังหวัดกาญจนบุรี